สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับบรรยากาศสดชื่นหลังฝนตกนะคะ ในท้องทุ่งนานะคะ คลิปนี้ครูออนจะพาทุกคนนะคะ มาขุดแมงกุดจีใน มูลวัวนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่มีนะคะ มีแค่นี้ค่ะ มีถังสำหรับใส่แมงกุดจีแล้วก็มีเสียมนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอน ได้เสียมกับครุมาแล้ว เราก็เดินหามูลวัวในทุ่งนานะคะ จริงๆในมูลกระบือนะคะ มันจะมีนะคะ แต่มูลวัวมันเล็กค่ะ กองมูลมันจะเล็กอะค่ะ อาจจะไม่มีนะคะ แต่ครูออนรีวิวให้ดูนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ ทุ่งนาครูออนเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ค่ำ5 โมงกว่าเกือบ6 โมงหลังฝนตกนะคะ เริ่มมีเสียงนกกาเหว่าและนกอื่นๆร้องแล้วนะคะ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วค่ะ นั้นคอกวัวของญาตินะคะ เดินมาเจอคอกวัวหลาย กองแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะกองนี้นะคะ หาเจอกองแล้วนะคะ เราก็ เขี่ยเอา มูลออกก่อนนะคะ เขี่ยเอามูลออก บรรยากาศหลังฝนตกอาจจะมีฟ้าร้องหน่อยนะคะ แล้วเราก็ขุดลงไปเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ขุดลงไปเลย ถ้ามีนะคะ มันจะมีอยู่เต็มเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็หยิบออกมาเลยค่ะ แต่ไม่ทราบว่าทุ่งนาครูออนเป็นไรนะคะ ไม่พบเลยค่ะทุกคนค่ะ ไม่พบเลยค่ะ แต่เป็น กองนี้บ้างนะคะทุกคน ไม่มีเลยค่ะทุกคนค่ะ ไม่มีไม่เจอนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ พอรู้แนวทางการหานะคะ เผื่อเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ สำหรับ คลิปวิธีการหาแมงกุดจีครูออนเคยหาตอนเด็กๆเจอนะคะ ได้ กองละหลายๆตัวเลยค่ะ ได้หนึ่ง เกือบครึ่งถังเลยนะคะ แต่ตอนนี้หาไม่เจอ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูออนด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ